สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะ มาพูดมาผมจะมาพูดเรื่อง Multiplayer นะครับ หรือ ระบบผู้เล่นหลายคนนั่นเองครับ ก่อนอื่นแล้วเราก็จะทำตามได้ตามนี้ตามที่ผมทำเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ เรามา add package กันก่อนครับ เรากดรูปบวก install package from git URL ลิงก์ก็จะอยู่ใต้ description นะครับ แล้วก็จะพิมพ์ com หรือจะพิมพ์ตามผมก็ได้ com.unity.net netcode นะครับ .game เดี๋ยวเอาใหม่ .game object s นะครับ แล้วก็กด install นะครับ อีกอันหนึงก็จะเป็น https ชื่อจุดๆแบบนี้นะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็กด install นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงนะครับ แล้วเราก็กดก็จะอยู่ใต้ description นะครับ แล้วก็กด install พอ install เสร็จเราจะ create empty เรียกมันว่า network manager นะครับ เรากด add component script network manager นะครับ ถ้าเรา add ไปแล้วมันจะขึ้นมาเลยนะครับ select ถ้าเรา add package แล้วมันจะขึ้น network manager จากนั้นก็ select transport เป็น unity transport นะครับ เสร็จแล้วเราก็ create empty เรียกว่า player จากนั้นใต้ empty เรา create capsule เรียกว่า player body แล้วมันก็จะจมอยู่นะครับ ลากขึ้นมา โอเคครับ แล้วเราก็จะใส่สีหรือไม่ใส่สีก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ลากเขาเข้ามาใน prefab ตรงนี้นะครับ แถบบาร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะกลายเป็น prefab นะครับ โอเค จากนั้น เราก็จะ จากนั้นเราก็จะ add ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น network object add network object network object ครับ แล้วก็ rigid body rigid body นะครับ จากนั้นมันจะขึ้นเครื่องหมายบวกสีเขียวแบบนี้นะครับ เรากดตรง override apply all นะครับ มันจะ apply ไปยังprefab นะครับผม จากนั้นเราก็กดตรง parallel sync เอ้ย เดี๋ยวก่อน เรามาตรง package manager เราจะเห็นตรงคำว่า player prefab นะครับ ให้เราลาก prefab ของเราที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ลากเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดตรง parallel sync clone manager เรากดคำว่า create new clone นะครับ แล้วเราก็รอมัน create นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นพอมันขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เรากดตรงคำว่า Open in New Editor เลยนะครับ จะขึ้นหน้า Unity ที่มันโหลดอยู่นะครับผม จะขึ้นมาแล้วนะครับผม โอ เคครับผม จากนั้นเราก็จะสามารถ รันได้เลยนะครับ เราก็จะรัน ทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วทีนี้ใน Network Manager มันจะขึ้นมา 3 ปุ่มตรงนี้นะครับ Start Host Start Server แล้วก็ Start Client นะครับ Start Host ครับ ขอโทษครับ จากนั้นเราก็กดตรงคำว่า Start Host ก่อนนะครับ ค่อยไป แล้วเรากด 2 อัน อันใดอันหนึงก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นตรงคำว่า Network Manager อันนี้นะครับ เรากดคำว่า Start Client นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เป็น Object 2 Object นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับผม โครงสร้างก็จะเหมือน Player ของเราเป๊ะๆเลยนะครับผม อ้าว กลับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง Multiplayer นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ลิ้งค์ของpackageก็จะอยู่ที่ใต้ description นะครับ ของคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ